วิหารแห่งเทพ พวกเราลงไปข้างล่างได้หรือยัง สุดท้ายเจ้าก็เป็นแค่ผู้อมตะ ที่ไม่มีวิสัยทัศน์เอาซะเลยนะ ช่างน่าเวทนาสำหรับเหล่ามดในดินแดนเบื้องล่าง เมื่อพวกมันหมดหวังจนถึงที่สุดเราจะปรากฏตัวในฐานะผู้กอบกู้และสำแดงความเป็นพระเจ้าของเรา ยิ่งไปกว่านั้น เฉินฉางอันยังไม่ปรากฏตัวในดินแดนเบื้องล่างเลย และมันจะยิ่งทำให้ชื่อเสียงของเขาแย่ลงเข้าไปอีก นิกายส่วนใหญ่ที่ออกไปหยุดพวกมันน่ะถูกกำจัดเกือบหมดแล้ว ทุกคนหนีเร็วเข้า พวกมันก็แค่ว่าได้รับคำสั่งมาจากเฉินฉางอันเนี่ยนะ บ้าบอสิ้นดี มันฉลาดเกมโกงมาก โลกไม่รู้เลยว่ากลุ่มปีศาจสวรรค์นี้เป็นกลุ่มไหน เห็นได้ชัดเลยว่าเป็นกลุ่มกองทัพปีศาจของหลอดปีศาจชัดๆเลย พวกมันไม่สามารถเอาอาวุธไปได้ พวกมันก็เลยใช้เหตุการณ์นี้เพื่อเริ่มต้นสงคราม ไอ้สารเลวพวกนี้ข้าคิดว่ามันคงทำเช่นนี้เพื่อบีบบังคับให้เฉินฉางอันออกมาและรุมกำจัดเขา ไอ้สารเลว ข้าไม่ยอมให้เจ้าทำอะไรผู้ชายของข้าหรอก ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้มันอึดอัดเกินกว่าจะพูดออกมาได้ก็เถอะ นอกจากนี้ข้าต้องบอกฉางชีให้พูดเช่นเดียวกับข้าด้วย ฉางชีพูดอะไรบ้างสิ ท่านอาจารย์พูดถูกแล้ว ทุกคนน่ะต้องอพยพออกไปจากที่นี่ นั่นมันอุปกรณ์นำทางไปยังคิวซู เขามอบให้ข้าเป็นพิเศษตอนที่ประตูมิติกำลังจะปิดตัวลง รับนี่ไว้สิ สิ่งนี้สามารถช่วยผู้เป็นอมตะเอาไว้ได้ ในเมื่อเฉินฉางอันมาจากอนาคต และจากการกระทำของเขาเหมือนเขารู้ทุกอย่างอยู่แล้วว่าเรื่องนี้ เรื่องมันจะเกิดเช่นนี้ เมื่อกี้นางพูดว่าพิเศษและสำเนียงอ่อยออกมาด้วย ผู้เป็นอมตะพวกเขามาช่วยเราแล้ว พวกเขามากันทั้งหมดเลย พวกเขามาช่วยเราด้วย การขี่เมฆหลากสี ข้าเชื่อว่าท่านเทพคงส่งพวกเขามาแน่ๆเลยแหละ ได้โปรดฆ่าปีศาจสวรรค์ให้พวกเรา และจัดการคนที่อยู่เบื้องหลังนี้ ลอร์ดหยางเฉิน พวกเราเถิด ข้าขอร้องล่ะ ผู้กอบกู้ ฆ่าพวกมันซะ นั่นมันตัวอะไร หลังจากนั้นไม่นาน ข้าจะเปลี่ยนร่างและเข้าร่วมแดนเบื้องล่าง เพื่อกำจัดความวุ่นวาย ข้าไม่คิดเลยมาก่อน ลอร์ดปีศาจจะมีวันแบบนี้ ไม่เพียงแต่เป็นผู้ริเริ่มสังหารหมู่ แต่ยังเป็นวีรบุรุษผู้กอบกู้อีกด้วย ถึงจะฟังดูขัดแย้งกัน แต่การที่ได้ควบคุมมันช่างมีความสุขจริงๆ ทั้งหมดนี้ก็ต้องขอบคุณนายท่านแห่งข้า อย่าลืมว่าถึงแม้เทพธิดาจะไร้ประโยชน์แต่ศาสตราวุธก็ไม่ควรถูกเก็บเอาไว้ข้างนอก ขอรับ ข้าได้เตรียมการยืนยันที่อยู่ของนางแล้วขอรับ ข้าจะไปฆ่านางด้วยตัวของข้าเพื่อนายท่าน ฉางฉี เฉินฉางอัน ข้ายังมีชีวิตอยู่และข้าจะให้พวกเจ้าได้ลิ้มรสความตายด้วยน้ำมือของข้าเอง แท่นบูชากำลังสั่น ไม่ใช่มันสั่นไปทั่วแดนเบื้องบน มีคนทำลายผนึกของแดนเบื้องบน นี่มัน ว้าว มีคนที่ข้าต้องฆ่าไม่กี่คนเองเหรอเนี่ย มีคนรู้จักอยู่ด้วย เจ้า ข้ารอแทบไม่ไหวที่จะได้ฉีกหน้าของเจ้าแล้ว เฉินฉางอัน นี่มันการผสมผสานระหว่างพลังแห่งปีศาจและเทพ ยุ่งยากนิดหน่อยนะเนี่ย กลัวงั้นหรือ นี่แหละคือความต่างระหว่างข้ากับเจ้า ความเจ็บปวดที่ข้าได้รับ เจ้าจะต้องได้รับมันคืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่า ทำไมกัน ข้าเป็นถึงการผสมผสานของพลังจากพระเจ้า แต่เจ้าพึ่งจะพูดเรามีความต่างระหว่างกันแค่ไหนกันเนี่ยนะ ปัง เขาคือปีศาจสวรรค์ในตอนนั้น พระเจ้าร่างกายของข้าสั่นจนคุมเอาไว้ไม่อยู่แล้ว เฮ้ย ไม่เลว ไม่เลว นอกจากเรื่องที่เจ้าทำให้ข้าขุ่นเคืองแล้ว เจ้าก็ยังมีคุณสมบัติพอที่จะเป็นทาสของข้าด้วยนะ ยอมจำนนต่อข้าซะแล้ว ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า เจ้าสินะที่เป็นเทพ ถ้าข้าเป็นทาสของเจ้าอ่ะ แล้วข้าจะได้อาหารห้องนอนอินเทอร์เน็ตแล้วก็แฟนด้วยไหม เจ้าพูดอะไรข้าไม่เข้าใจ ข้าก็เหมือนกับเจ้า แต่ที่ต่างออกไปก็คือ ข้ารู้สึกแย่ที่ต้องเป็นหมาของแก เฮ้ย